ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเอ่อ มาเล่าให้ฟังนะคะ พอดีระหว่างเนี้ยคือขับรถเล่นรอเวลาอีก สามสิบ นาทีแล้วจะกลับไปหาหมอฟันนะคะ ไปเปลี่ยนที่ครอบฟันอันใหม่ เริ่มจากพอเข้าไปนะคะ เราเคยไปตรวจแล้วเมื่อประมาณแบบ เดือนที่แล้ว แล้วหมอก็บอกว่า อ๋อ รอให้เธอจัดฟันเสร็จก่อนนะ พอเธอจัดฟันเสร็จก็มาเปลี่ยนที่ครอบฟันก่อนที่จะไปเอ่อ ใส่ retainer นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปใส่ retainer นะคะ คุณหมอฟันก็ แนะนำมาอย่างนี้ว่าเปลี่ยนที่ครอบฟันอันใหม่ เพราะว่าข้างในอ่ะ มันไม่ดี เรามาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าระหว่างการทำฟันที่ไทย กับที่อเมริกา มันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ ยาชายังออกฤทธิ์อยู่นะ พอเข้าไปนะคะในห้องหมอเขาก็จะเปิดคอมพิวเตอร์มานะคะ แล้วก็มาดูว่าฟันซี่ไหนอะไรยังไง เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ แล้วหมอเขาก็เริ่ม แปะเหมือนเป็นแบบ สำลีเหมือนก้านสำลีที่เอาไว้ปั่นหูแต่เป็นก้านใหญ่หน่อยแปะเข้าไปก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากนั้นหมอก็เริ่มจะเอ่อฉีดยาชานะคะ แต่ไม่เจ็บแปลกมาก มีความแบบจี๊ดๆแต่ไม่เจ็บนะคะ ไม่ไม่เกินแบบ สามนาทีนะคะ ยาชาก็เริ่มออกฤทธิ์ ก็ก็จะมีผู้ช่วย ทันตทันตแพทย์นะคะ มาใส่แว่นให้นะคะ ก็จะให้เราทำเอ่อบ้วนน้ำทำนู่นอมน้ำยาอะไรว่าไปนะคะ แล้วก็เริ่ม กรอฟันซี่ที่เราจะเปลี่ยนออกไปนะคะ อันนี้นะคะ พอกอฟันนะคะ ก็กออยู่ประมาณแบบ เอาฟัน ที่เราเคยครอบไว้อะที่เมืองไทยอะจากหมอที่เมืองไทยนะคะ ก็เปลี่ยนออกไปก็ใช้เวลาน่าจะประมาณแบบ เอ่อ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนั้นนะพอกอไม่ถึงหรอกประมาณยี่สิบนาที หลังจากนั้นนะหมอเขาก็จะ เอ่อมีการเอ็กซเรย์ในช่องปากกันเลยแบบเร็วมากเป็นเครื่องมือแบบเล็กๆเข้าไปแบบยิงติ๊ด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 ได้ยินเสียงเลยติ๊ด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 นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เสร็จคุณหมอก็บอกว่าเสร็จแล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเรามาเจอกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมออ่ะ ก็ทำการเอ่อ สแกนไว้ให้เราแล้วนึกออกปะ เปลี่ยนที่ครอบฟันใหม่ไม่เป็นสีเงินแบบที่เมืองไทยทำให้นะคะอันนี้เป็นสีฟันเราเองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพอเรากลับไปหาคุณหมอแล้ว เราก็ไปใส่ที่ครอบฟันอันใหม่ที่อเมริกานะคะเอ่อสนนราคาอยู่ที่ how much how much for this
Eight hundred.
eleven hundred ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะคะ อันนี้ไม่มีประกันนะคะ อันนี้จ่ายเงินสดเท่านั้นค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำประกันเกี่ยวกับสุขภาพฟันเลยค่ะ นี่ นาฬิกา นาฬิกาอันนี้จะเราเมาส์นิดหน่อยนะคะ นาฬิกานี้ก็คือแบบว่านาฬิกามันแพง อันนี้ใส่เป็นคนใส่จริงนะ ก็เลยเอามาใส่ เอา wristband มาใส่นะคะ ขอเมาส์นิดนึง เกิดมาไม่เคยมีโรเล็กในชีวิตครั้งแรกด้วย อือฮึเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็การทำฟันดีไหมที่อเมริกานะคะ ไปก่อนนะ เราเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ที่ครอบฟันอันใหม่นะคะ เป็นสีเดียวกับเนื้อฟันนะคะ ไม่ได้เป็นสีโลหะเหมือนที่ไทยแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปถอดเอ่อหมุดอุปกรณ์ของ Invisalign นะคะ ออกแล้วก็พิมพ์เอ่อ retainer ใหม่นะคะ ทั้งปาก เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนที่ครอบฟันอันนี้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ทำกับหมอไทยประมาณแบบจำไม่ได้ สามพันหรือห้าพัน จำไม่ได้ตอนนั้นที่ใส่ที่ครอบฟันอันนี้นะ แล้วคราวนี้ก็หมออเมริกาก็มาเปลี่ยนให้นะคะ ประมาณ เอ่อ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่น กว่ากว่า อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำอ่ะ retainer นะคะ retainer อันใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เจอกันนะคะกับคลิป retainer ค่ะ สวัสดีค่ะ จากนิวยอร์กนะคะ บ๊ายบาย